สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนลนะครับ วันนี้พาพี่น้องไปสำรวจตรวจตราดูว่า หลังจากที่รถแมคโครเขามาขุดคูเพื่อถม สร้างถนนคันคลองนะครับ ได้ 2-3 วันแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ลึกร่วมประมาณ 2 เมตรกว่าๆ นะครับ เพื่อนำดินมาทำเป็นถนนเลียบข้างนะครับ แล้วเขาก็จะเอาหินคลุก หินบดมาทับอีกที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็คือปูทางทำถนนไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าขุดแล้วฝนฟ้าก็ตกโปรยปรายมาทำให้ดินที่ถมทับมีความแน่นตัวนะครับ เพราะว่าถ้าฝนไม่ตก ดินทรายบนดินเหนียวเนี่ยมันก็จะทรุดช้า พอฝนฟ้าตกลงมานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีรถบดอัด รถบดอัดตามมาอีกสำทับหนึ่งก็จะทำให้ถนนแน่นขึ้นนะฮะ แต่อย่างน้อยก็ธรรมชาติ พายุฝนที่ตกเมื่อวานแล้วก็วันก่อนครับ ตกมาพอสมควร ลื่นนะพี่น้อง หลบก่อน เดินบนข้างคูกำแพงดีกว่านะครับ เห็นได้ข่าวแว่วๆ ว่าเมื่อวานรถแมคโครขุดไปเจอโลง <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เรากำลังจะตามไปพิสูจน์ดูนะครับว่าถ้าเจอโลงก็คงเป็นโลงศพสมัยโบราณนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะพี่น้อง เห็นข่าวลือเพราะว่าที่เขาไม่พูด เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะฮะ เจ้าของแมคโครเขาก็มาเล่าให้ฟัง เราเป็นผู้ตามไปพิสูจน์ดู จะจริงหรือไม่จริงอย่างไรตามไปดูกันนะครับ พายุฝนพรำมาเมื่อวานทั้งวันนะฮะ จากดินที่ระเกะระกะเนี่ยก็เรียบนะ เรียบทรุดลงนะ อัดแน่นขึ้นนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ ทำให้ถนนแข็งแรง เพราะว่าถ้าเอารถน้ำมารดมันก็คงไม่เทียบเท่ากับฝนพายุนะที่ทำให้ดินอัดแน่นนะครับ อันนี้ก็เป็นดินข้างคลองอันเก่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นดินใหม่ที่แมคโครขุดถมได้ 3 วันนะพี่น้อง ระยะทางที่ขุดได้ก็รวมๆ ประมาณเกือบๆ กิโลได้นะครับ ประมาณ 700 600-700 เมตรได้นะครับ
เอาหวยมาฝากด้วยเด้อ
<laughs> ไปหาของดีครับ
นั่นแหละ ไปฝากด้วย ฝากด้วย 16 แล้ว
เห็นเขาว่า <laughs> ได้ยินเขาว่าเราก็ต้องตามไปพิสูจน์ดูว่าจะจริงหรือไม่จริง
นั่นแหละ ไปดูก่อน
ครับ
เผื่อจะมีเลขเด็ด
อันนี้เขายังไม่เดินมาเหยียบ ขุดวางเฉยๆ แต่พอพายุฝนพัดผ่านมาเขาก็เลยยังไม่ได้เดินเหยียบนะฮะ คงวันนี้นะเขาก็น่าจะกลับมาเหยียบแล้วก็ขุดทางนู้นต่อไปนะครับ ก็ไกล ไกลพอสมควรนะพี่น้อง ขาไปสบาย <laughs> ขากลับก็ อันนี้ก็คือเป็นนะถนนคูคลองเก่านะครับนะ คูข้างคลองเก่า ฝั่งทางนี้ถมได้เยอะกว่าตรงเมื่อกี้นะครับ เวลาบดทับมาเนี่ยก็ได้เปรียบกว่าตรงนู้น เพราะตรงนู้นคันเล็กนะ คันเล็กนะครับ ก็เป็นปลายคันนา เอ้ย ปลายคันคลองนะครับ เนี่ยทางนี้ก็เหมือนถมมาครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวถมเสร็จรถเดินเหยียบแล้วเขาก็จะนำหินสามสี่ น่าจะหินสามสี่ก่อนนะ หินสามสี่แล้วก็หินคลุกมาบดทับก็จะทำให้ถนนมีความมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิม ชาวบ้านก็ยังไม่หว่านข้าวกันเลยนะครับ ทางนี้ แต่ผมทางนู้นมีรถไถเกรดอยู่ มีรถไถไถนาอยู่นะครับ อันนั้นเราหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดตัวแล้วครับปีนี้ ถึงฝนจะมาก็หายห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้รถไถเขาให้เกียรติ เป็นคิวที่ 2 ที่ 3 นะครับ ในการที่หว่านข้าวให้เรา แล้วเขาก็ปั่นเสร็จกันเมื่อวานซืนนะครับ เมื่อวานซืน ปั่นเสร็จก็พายุลงมาพอดีเลย ได้น้ำ ไม่นานก็คงจะงอกขึ้นมา โอ้ ไกลเหมือนกันนะพี่น้อง ยังไม่ถึง อันนี้เสาหลัก เสาหลักเขตของคลองชลประทานนะครับ คิดว่าจะถึงสะพานแล้วนะฮะ ยังไม่ถึงสะพาน สะพานข้ามคลองข้างหน้า คิดว่าจะถึง ยังไม่ถึงนะฮะ น้องสนิทยังถือบาตรมา <laughs> ถือ <laughs> ถ้วยที่ใส่บาตรเมื่อกี้มา ดูอะไรกันครับ
ดูบ่อค่ะ
ดูบ่อ อ๋อ ทำไมเป็นบ่อล่ะ เอา มีอะไรดี เอ๊ะ ทำไมขุดคลองทำไมกลายเป็นบ่อ
ไม่รู้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นโพรง ทำไมถึงเป็นโพรง มีโพรงอะไรอยู่ พี่น้องดูสิ เอ๊ะ ทำไมแมคโครขุดไปกลายเป็นโพรง มีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า ไหนว่ากล่องอะไรเหลี่ยมๆ เจอหรือยัง
ในกล่อง
ไหนกล่องพี่น้อง โอ้โห 2 เมตรกว่านะครับ ลึก เสียวไส้
ไหนเจาะตัวโถ
อ้าว จันยา จันยาอยากจะลงไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อยากจะลงไปพิสูจน์ดูว่ามีกล่องจริงหรือเปล่านะพี่น้อง
ในกล่องอะไม่มี
เดี๋ยวดินตรงนี้มันหักพุบลงไปนะ ตกนะ
หรือเขาว่าเขา
ถ้าลงไปแล้วดินดูด
เขาออกไปหรือยัง ดินดูดก็เสร็จเลยทีนี้ ข่าวนั่น
กล้าลงหรอกจ้ะ
ข่าวนะ ข่าวนั่นหนึ่งก็ดังแน่เลยนะครับ <laughs> ถ้าลงไปแล้วดินดูด เพราะแค่ขุดตรงนี้นะ เขายังไม่ได้ขุดข้างๆนะ
ไม่เป็นไร แต่ว่า ดินมีอยู่แล้ว ทับไปเลย
<laughs> กลบฝังไปเลย <laughs> อู้ จะลงไปจริงๆนะฮะ ดูคนนี้ชอบพิสูจน์ อู้ สูงนะฮะ มิดหัวนะครับ
ไม่มีใครช่วยเด้อ
มีช่วยเหรอ
โอ้โห โอ้โห หวาดเสียวนะครับ หวาดเสียว
ไม่ใช่ มันเป็นดินโพรง มันที่ไอ้คลองน้ำเขา ทางเดินน้ำอะ
เป็นทางของน้ำนะ เหมือนสายน้ำเวลาขุดเจาะบาดาลนะครับ ดินมันก็จะเป็นโพรง โพรงที่จะลงไปแก่นหินนะครับ
ทางนู้น
โอ้ย ถ้าเจอกล่องอย่างเขาว่านี่ก็ฮือฮาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ฝนตก ทางนู้นนะโพะ ทางนู้น
โพรงเนี่ย
ทางนู้นนะ
อัด เดี๋ยวก็พรุบไปนะ ดินมันเป็นโพรงมาทางนี้ เดี๋ยวพรุบไป
มันเป็นร่องน้ำเขา มันคลอง
คลองโบราณ
ตรงไอ้ที่เขาถมสิ ตรงกลาง เออ
นักพิสูจน์นะครับ ตามมาพิสูจน์ดูว่า
เดี๋ยวโพะก็กลัวได้อันนั้นนะแกก็เลยสู้ มันมีของโบราณสมัยแต่ก่อนเคยขุดหาเคย เห็นไหสมัยโบราณนะพวกไหพวกจานอะไรนะ
สงสัยโอ้โอ้ยน้องอัดเนี่ย
อืม โนงนั่นแหละ
สนามเชอสนามโอยโน
เมื่อก่อน มันเป็นโนงเมื่อก่อนนะ
เป็นบ่อน้ำเก่านะครับ ดูสภาพดินนะฮะดินที่กดทับเป็นบ่อหมอน้ำสมัย
อืม
มีดินมีเศษไม้ด้วย
โบราณ มี
อืมเป็นคลองเตรไอ้ที่เป็น
นะ
อันนั้นนะบ่อน้ำเมื่อก่อนน่ะบ่อน้ำกินนะโพ เนี่ยนะ บ่อน้ำกินเมื่อก่อน มันอยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมล่ะ
บ่อน้ำโบราณนะครับ
ไม่ใช่โลงศพหรอก
<laughs> แหมคนขับแมคโครก็เอาข่าวไปปล่อยบอกชาวบ้านว่า
คือหาว่าเป็น เจอโลงศพ
คือหาเจอโลงศพ บรรจุกล่องสี่เหลี่ยมแต่ดูสภาพ
แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
หน้าดินแล้วก็พี่น้องมันก็เป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมจริงแต่ว่า ถ้าเจอแล้ว
นี่เราจะไหนจึงนะ
กล่องหายไปไหน <laughs> ถ้าเจอกล่องแล้วกล่องหายไปไหนพี่น้องรถแมคโครเขาก็เลยหยุดปฏิบัติการนะครับ พอเขาเจอเขาก็สงสัยตังหงิดตังหงิดใจว่า มีอะไรซ่อนแอบอยู่หรือเปล่านะครับของเก่าโบราณนะครับ
กลัวมันเป็น
ไม่รู้ว่าเป็นป่าช้าเก่าหรือเปล่าแต่
นี่
จากที่พิจารณาดูแล้วก็เป็น
ไม่ใช่มันเป็นอันนั้น
เฮ้ย นุ
มีถุงด้วยนะฮะเป็นบ่อน้ำโบราณนะเป็นบ่อน้ำโบราณนะครับ
โนงโนงโบราณนะ เมื่อก่อนเขาขุดเป็นบ่อเอาน้ำกินนะ
เนี่ยนะ
แต่รีเฮ้ย
<laughs>
โอ้
โผก็ต้องจะพิสูจน์จ้ะ
นี่แหละคนชอบพิสูจน์นะครับมีคนเดียวนะฮะในหมู่บ้านนะครับเมื่อวานก็ไปแอบเก็บ รากบัวไปทำขนมคนเดียวเลยนะครับเต็มเต็มนะเต็มเต็มนะครับ รถแมคโครก็ขุดได้รากบัวที่ไปทำของหวานเยอะเลยพี่น้องนะฮะวันนี้ก็ตามมาพิสูจน์ดูว่า
มันไม่ใช่แล้ว
เจอโลงจริงไหม ปรากฏว่า
มันเป็นแอ่งน้ำไอ้ที่เราขุดบ่อนะ
คนขับแมคโครก็บอกว่าเจอโลงเจอกล่องนะ ฝนมันตกก็เลยไม่มีใครมาดูพอเช้าวันนี้เราก็เลยมาพิสูจน์ดูนะครับว่า
เดี๋ยว
ลักษณะก็เป็นเหมือนบ่อเพราะว่ามีพลาสติกพลาสติกที่ถม
นิดเตอร์ดู ไปรุงปะหน่อย
นะที่ถูกทับถมกับ
กวนเชอร์นะโผ ไม่ชื่อว่ากวนใหญ่ไหม
เอาออก
เต้
อ้าวกระดูกหรือเปล่านะ ฮะ
ไม่ใช่กระดูกล้างดูสิ
กระดูกหรือเปล่านะ
นี่
แน่
เองก็ล้างดูอ่ะหนู
กาฝากกาฝากค่ะ
เออของดีครับของดีนะครับ
กาฝาก
อ้าวโน่ <laughs> ไหนดูสิยายคืออะไร
กาฝากค่ะ
ยายจันยาขุดดู
แล้วต้นแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้แล้วทำยัง
ถอยน้อย
ราก
ไงล่ะ
โอ
มันเป็น้ราก
โครงกระดูกของต้นไม้นะครับ
นี่มันเป็นต้นไอ้นั้นอยู่ตรงนี้เอง ต้นอะไรต้นว่าใช่ไหม
ต้นสมอน่ะ เริ่มสมอ
ไม่ใช่ต้นว่าเหรอ
โอ้เนี่ยพี่น้อง นี่ไงของดี ของดีนะครับนะ
เห็นหวยไหมล่ะเขาถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วเห็น
ของดีคืออะไร
กาฝาก
ไหม
พี่น้องใครมีตาดี
เคยพวกนี้ปรับมือเบอร์พอด้วยไหม
ตาดีมาดูนะครับ ตาดีดูได้
เองก็ ดึงมาให้มันหมดสิโดโด
ตาร้ายก็ดูเสียนะครับ เป็นโครงกระดูกจริงๆนะครับเป็นโครงกระดูกของ
ดึงดินมาให้มันหมดสิมันมีอะไรบ้างอะทางโน้นอะ
<laughs> พี่ทาฟืน
กาฝาก <laughs> เห็นไหมก็มีเป็นแง่งๆนะฮะที่ทับถมมา เป็นเวลานานแล้วนะครับ
โกยมา
วันนี้เต้าในเว็บบะฟลุกเลยนี่
ก็ ลึกนะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่านะครับ
น้ำ น้องน้องเมนเลย
น้อง
เป็นบ่อน้ำโบราณนะครับบ่อน้ำโบราณแล้วก็
จะมีดำปริงพาวนะพวก
มี ต้นว่า
ไม่มาโกน
เก่านะฮะอันนี้มันคงไม่ได้ขุดนะเป็นฝีมือของจันยานะครับ
นี่
จันยาผู้ขุดนะฮะ
เดี๋ยวดินทับมาแล้วไม่มีใครช่วยได้เด้อ
<laughs> ทับไปก็
ทับหักพังลงมาน่ะไม่มีใครช่วยได้เด้อ
มิดไป
โกยมานะโกยลงมานะ
ทำต่อเลยนะ
<laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวก็พัง
กี่โกยทุก
โกยทำไมใหญ่
เป็นดิน
โกยดูมันมีอะไรน่ะ
เดี๋ยวพังมาแล้วแมคโครอยู่ไหนล่ะแมคโครอยู่ใกล้คนขับ
เตนงโอ้ยจ้ะมัน
เราเป็นฝ่ายพิสูจน์นะตามมาพิสูจน์ดูนะครับ
ลงเดี๋ยวเราจี้กันแล้ว
นี่มันมีดำปริงดำนี่เนาะเตะ
เป็น
ดำปริงดำสมอง
ดำสมอเตะ
เราไม่กล้าแง้มไปดูว่าฝั่งนี้มัน
แล้วค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เอา วันฝั่งนี้มีโพรงกรุบเหมือนฝั่งโน้นไหมไม่มีนะฮะไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีแต่ฝั่งโน้นนะครับนะ
แต่วิมุกมันจิตน้อย
นักพิสูจน์ก็ ได้ลงไปพิสูจน์ดูแล้วนะครับ ไม่มีกล่อง เหมือนที่คนขับแมคโคร
ใช่หรอก
เขาลือไปนะครับไม่มีกล่องนะครับแต่ม
เรียกบุญี พ่อตะกิทาแม่นนะ
เศษกระดูก เศษกระดูกของกิ่งไม้รากไม้ <laughs> ต้นว่าที่ทับอยู่
สนามนง
ในบ่อน้ำโบราณนะฮะบ่อโบราณ
นงเอ้ยตัวเย่ น้องเดี๋ยวเอาจี้
ก็จะตูดโอ้ย
ลอยลอย
บ่อโบราณ
นะพวก
บ่อโบราณที่
น้องแตรก็จะตูดเออ
คุณพ่อของคุณจันยานะครับ ทีนี้ทำยังไงดีเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วเสร็จนะฮะ
เสร็จเลยไม่มีใครช่วยดอกนะ แน่
<laughs> ต้องขึ้นมาทางนี้ทางนี้ก็โน่นเดินไปบ้านนะถึงจะถึง
จีกเลยจีเถอะโละโละ จีเถอะโละโละกลอง
โอ้ย คนนี้ฝีมือนะครับ
เออ
แค่นี้ไม่คณามือหรอก
นั่นแหละ
<laughs> ปีนต้นไม้ยังปีนมาแล้ว <laughs> ภาษาอะไรกับปีนโพรงนะครับนะ
แค่นั้นก็ขึ้นได้แล้ว
คือจะนี่จีจรดพอเฮ้ย
มีทาง ลงไปแล้วทำยังไงจะขึ้นได้นะครับพี่น้องมาดูนะครับ
นี่จะรำจึงเองใช่ไหม จะเมียนจีจีจะเคยแม่ตะเคียนอยู่อย่างนี้แหละทำไง
โอ้ ตะกุดไปเจอแม่ตะเคียนก็
นั่นแหละนั่นแหละ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันระเนระนาดแน่ๆเลยพี่น้อง
เปิ้นปรับเบอร์ค่าตู
ดูสิตายายมีโพรงอยู่ มีผู้อยู่ผู้ดูแลอยู่นะใครสร้าง
นี่ตัวลองไอ้น้องเนี่ย
นะครับ
เมื่อก่อนนะขุ
นู่นแจ้งตึกเตอมันน่ะ
ด เขาขุดเห็นของโบราณเยอะพวกไห
ดูมันออกน้ำน่ะ
พวกอะไรนะ
นี่ตอนอยู่ซอบกะโลนี่เคยแต่เต็มเฮียนมามือนี่เตร
คุณยายก็บอกว่า
มันเฮียนมามือ
มีไหแล้วก็เห็นพระด้วยพระพุทธรูปด้วย
เคยฝันเห็น แล้วเขาก็มาขุดแล้วก็เจอไหโบราณแล้วก็เจอพระพุทธรูปกรุเก่า
อนุไปเตรเองนั่นน่ะ
กรุเก่าแตกนะครับ
ไปอยู่อ๋อนี่ไปอยู่ซอบกะ
แล้วก็มี ชาวต่างจังหวัดเนี่ยเขามาแอบเอาเครื่องช็อตนะครับ มาช็อตแล้วก็ขุดได้แหวน ได้แหวนได้สร้อยไปเยอะเลยพี่น้องนะ คือสถานที่บริเวณนี้นะครับเป็นเมืองเก่าโบราณ รวมทั้งบ่อน้ำนี่ก็เป็นบ่อโบราณนะที่ถูกทับมานานนะครับ พอรถแมคโครมาขุดจะเจอ อ้าว ทีนี้เราเต่าทอง ชาแนลเป็นผู้มาสยบข่าวลือนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ โอ้ จันยาขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> จันยาขึ้นมาแล้วนะครับ บายบายแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปนะ ตามมาพิสูจน์โพรงดูว่าจะเจออะไรไปอีกในวันข้างหน้า สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตาม กดไลค์ กำลังใจ ดูสิ มีเลขอะไรปรากฏในโพรงไหมพี่น้อง ตาดีดูได้ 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 สวัสดีครับ